เฮ้ยสไปเดอร์แมนสองคนเหรอสไปเดอร์แมนสองคนเหรอเฮ้ยคอหายไปไหนอะคอหายไปไหนอะ มาดูพุงสไปเดอร์แมนหน่อยสิมันเป็นยังไงกัน ดูนมหน่อยดิ
เนี่ยใจ
ฮะดูหน้าอกเราสิหน้าอกเราสองคนมีแมงมุมสไปเดอร์แมนกำลังกินอะไรอยู่
มัมมี่
ทำมี่อีกแล้วป้าไปทำกับข้าวก่อน
อยากไปดูป๊าป๊าด้วย
อยากไปดูป้าเหรอ
ป๊าป๊า
โอ้ป้าป้าฮ่าฮ่าฮ่าไปดิเรามาทอดสเต็กกันดีกว่าพี่แก้วเตรียมสเต็กหน่อยให้แม่อุ้มออกมาเด็กอ้วนเด็กอ้วน
มาทำไม
เอาหยอดแม็กกี้เองเลย
อะไรอ่ะ
แม็กกี้เองเลยหยอดใส่ไข่ลูกเลยเนี่ยอ่ะ
จะทำให้ป๊าป๊าด้วยนะ
หยอดให้ป๊าป๊าด้วยอันนี้
แต่ว่าก็รอให้ก้าวร้อยหนูก็เหมือนกันนะ
อ๋อนี่ของ Tyga นะโอ้โหร้อนเปล่าไม่ร้อนนะโอ้โหเอานิ้วกินแม็กกี้ด้วย Your hand กรอบกรอบใส่แม็กกี้อีกตรงนี้เหรอโอ้โหขนาดกินข้าวไปแล้วเนี่ยอยู่ดีก็อยากกินไข่ดาวกับฟ้าอ่ะวิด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 
ย่างเลยนะคะ
ย่างเลยลูกเอาเนื้อข้างล่างเอาก้อนข้างล่างอ่ะระวังเสื้อเลอะเฮ้ยสุกแล้วไข่
เฮ้ย
พอแล้วจ้ะ อ่ะ ไอ้ก้า อารมณ์ไหนอ่ะกินข้าวเสร็จแล้วอยู่ดีก็มาเบิ้ลไข่ดาวอ่ะ ฮะเธออารมณ์ไหนเหรอสไปเดอร์แมนชอบกินไข่ดาว
เกิดหาค่ากินอะไร
เบอร์เกอร์ แต่ต้องกินไข่ดาวสุกๆใช่ไหม
แล้วก็กับอันกินอะไร
ไม่ต้องปิดฝาลูก
กับการกินอะไรครับ
กัปตันเหรอ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก น่องไก่ มีไข่ด้วย
ผมก็หาอะไร
ไข่นะ
ครับอัน
ฮอกอายเหรอฮอกอายกินอูด้ง
ให้เราไปแล้วหมูข้าว
เหล้าหมีขาวด้วยเหรอ มาดูสเต็กป๊าป๊าก่อนเนี่ยสเต็กที่ป๊าป๊าทอด
ให้เราไปแล้วเสียตังค์กัน
เสือดำเหรอเลือกเสือดำใช่ไหมกับหมีขาว